สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เราก็ควรที่จะทำปุ๋ยหมักไว้ใช้สำหรับปลูกผักฤดูหนาว ถ้าเราไม่ทำช่วงนี้เราก็จะไม่มีปุ๋ยหมักไว้ใช้นะคะ พอถึงฤดูหนาวปุ๊บเราก็ไปทำเนี่ยมันก็จะไม่ทันใช้ ควรที่จะทำปุ๋ยหมักไว้เลยค่ะ วัสดุที่จะนำมาใช้ปุ๋ยหมักนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ย่อยสลายตามธรรมชาตินะคะ เช่นพวกเศษใบไม้เศษหญ้า เศษอาหารผักตบชวาแหนแดงกิ่งไม้ ฟางข้าว ซังข้าวโพด แล้วก็ ต้นมันสำปะหลัง อะไรมากมายที่อยู่ในท้องไร่ท้องนาและอยู่ในสวนอยู่ในบ้านของเรานะคะ มีเยอะแยะเราไม่ต้องเอาไปทิ้ง เราเอามาทำปุ๋ยหมักมีประโยชน์ต่อพืชผักของเรานะคะ สำหรับระยะเวลาการทำก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักให้เรานำไปใช้ แม่มะลิซ้อนก็จะทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แล้วก็ใบไม้สดใบไม้แห้งที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะ ใบไม้สดใบไม้แห้งก็จะไป กองรวมกันที่ใต้ต้นกล้วย ซึ่งใต้ต้นกล้วยจะมีจุลินทรีย์นะคะ มีจุลินทรีย์ท้องถิ่นช่วยในการย่อยสลายใบไม้สดใบไม้แห้งสำหรับเศษอาหารก็จะนำไปทำปุ๋ยหมักโดยการใส่กระถางหรือว่าใส่ถังนะคะ ถ้าเรานำเศษอาหารไปทิ้งถังขยะเนี่ย กว่ารถเก็บขยะจะมาเก็บสัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นเหม็น เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ เราก็เอามาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารไว้ใช้นะคะ ซึ่งการทำปุ๋ยหมักของแม่มะลิซ้อนก็จะทำตลอดทั้งปี เพราะว่าที่บ้านมีเศษอาหารทุกวัน แล้วก็เศษใบไม้ใบหญ้า เศษใบไม้ที่ตัดแต่งจากกิ่งไม้ต้นไม้เนี่ย ก็มีทุกสัปดาห์นะคะ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเนี่ย ต้นไม้นะคะ ใบไม้เนี่ยจะเขียวขจีแล้วก็โตเร็วมาก แล้วก็หมั่นตัดแต่ง แล้วก็ใบไม้ต่างๆก็เอามาทำปุ๋ยหมักนะคะ ไว้ใช้ตลอดทั้งปี ไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกเลยนะคะ ไม่เคยได้ไปซื้อปุ๋ยคอกมาใช้ บ้านอยู่ในเมืองเราก็ประยุกต์ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ไปดูวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารกันค่ะ ทำง่ายๆ อย่างวันนี้แม่มะลิซ้อนก็จะแกงเห็ดนะคะ เห็ดนี้ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า เราก็มาตัดแต่ง ส่วนไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไปทำปุ๋ยหมักค่ะ เนี่ยตรงก้นมันเนี่ยเราไม่เอาเราก็ตัด แล้วก็เราก็เอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ เศษอาหารทุกชนิดทำปุ๋ยหมักได้นะคะ อย่างเช่นพวก เอ่อ ส้มตำแกงต่างๆ แม้กระทั่งข้าวสุกข้าวสวยนะคะ เราก็ไปทำปุ๋ยหมักได้ เราก็นำเศษอาหารที่เป็นแกงอ่ะมาล้างน้ำแกงออกก่อน แล้วก็กรองเอาเฉพาะกากไปทำปุ๋ยหมักค่ะ นี่ก็จะเป็นเศษอาหารของวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเปลือกถั่วซังข้าวโพด แล้วก็เศษเห็ด ก็เทน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเข้าไปคลุกเคล้านะคะ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยจะช่วยย่อยเศษอาหารค่ะ เราก็ทำแค่นี้ก่อน ทำวันละน้อยๆ มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะคะ เศษอาหารแม่มะลิซ้อนก็จะทำใส่ กระถางค่ะ นำใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เศษอาหารไหลออก แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ ปุ๋ยหมักลงไป นี่จะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ มีความชื้นหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ใส่ปุ๋ยหมักลงไปรองพื้นค่ะ พวกปุ๋ยหมัก พวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ย จะเพิ่มจุลินทรีย์ในเศษอาหารนะคะ จะทำให้เศษอาหารย่อยสลายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็กลบหน้าด้วยปุ๋ยหมักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีปุ๋ยคอกก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนปุ๋ยหมักได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดทับด้วยเศษใบไม้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปวางไว้แถวใต้ร่มไม้นะคะ ที่เป็นแสงแดดรำไรหรือวางไว้ในร่มก็ได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ใช้ถังโฟมที่รั่วแล้วมาเจาะสี่ด้านเลยนะคะ แล้วมาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร พอทำไปครบ สองถึงสาม เดือนแล้ว ก็จะมีสีดำค่ะ ปุ๋ยหมักก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นสีดำย่อยสลายแล้ว สีดำคล้ายๆดินนะคะ แต่ไม่ใช่ดินเป็นปุ๋ยหมัก เวลาเราจะนำไปใช้ต้องนำไปผสมดินก่อน นำไปผสมดิน ผสมแกบ ผสมขุยมะพร้าวนะคะ เนี่ยมีสภาพคล้ายๆดิน จะให้ดูถังโฟมนะคะ เนี่ยเป็นถังโฟม นี่เป็นปุ๋ยหมักที่ย่อยสลายแล้ว นี่ถังถังโฟมเห็นไหมคะ เจาะรูทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เพื่อให้อากาศเข้า ถ้าอากาศเข้าปุ๊บจะทำให้จุลินทรีย์เดินนะคะ ซึ่งมีความชื้นนะคะ เวลาฝนตกเนี่ย ความชื้นจะเข้าตรง รูของถังโฟมค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ปุ๋ยหมักก็คือปุ๋ยหมักไม่ใช่ดิน ถ้าเรานำไปปลูก ผักโดยตรงเนี่ยผักตายหมดผักไม่เกิดนะคะ ไม่งามด้วยเฉาตายหมดเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปุ๋ยก็คือปุ๋ยถ้าเรานำไปใช้เลยถึงแม้ว่ามันจะมีสภาพที่เป็นดินก็ตาม ถ้าเรานำไปใช้เลยเนี่ยจะทำให้ต้นไม้สำลักปุ๋ยตายทำให้ดินเค็มนะคะ ต้องนำไปผสมก่อนนะคะ อัตราส่วนในการผสมก็จะมีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ดินร่วนหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน แม่มะลิซ้อนจะปรุงดินแบบนี้ทุกครั้ง ไปปลูกผัก ผักจะงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกคนคะ การใช้ปุ๋ยคอกมาปลูกผักเนี่ย เราควรที่จะระวังตัวด้วยนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาได้เห็นข่าวไหมคะ ข่าวก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาทำสวนแล้วก็อายุประมาณ หกสิบ กว่าปี แล้วก็ไปซื้อปุ๋ยคอกมาก็คือมูลวัวนั่นแหละค่ะ นำมาเทใส่สวน สวนเนี่ยมีเนื้อที่หนึ่งไร่ นำมาเทใส่สวนนะคะ หกสิบ ถุงทุกๆสองเดือน ทำมาปีกว่า แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะ เป็นไข้สี่วันไม่มีน้ำมูก น้ำหนักลด มีไข้ มีไอ เหนื่อยแล้วก็ไปตรวจโควิดก็ไม่เจอเชื้อโควิด หญิงชาวสวนคนนี้ก็เลยไปหาหมอ แล้วหมอตรวจออกมาป่วยเป็นวัณโรคเทียมถึงสามชนิด หมอก็สงสัยว่าคนไข้อะไปรับเชื้อวัณโรคเทียมมาจากไหน ก็เลยสอบถามนะคะ สอบถามว่ามีการใช้ปุ๋ยคอกช่วงเวลาที่เทปุ๋ยคอกอะฝุ่นจะคลุ้งแล้วก็หายใจเข้าไป ก็เลยติดเชื้อวัณโรคเทียมถึงสามชนิดจากมูลวัวค่ะ ดังนั้นเวลาเราใช้ปุ๋ยคอกเราก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ถ้าเราเทปุ๋ยคอกลงพื้นน่ะ ปุ๋ยคอกอ่ะจะฝุ่นจะคลุ้งขึ้นมา เราต้องใส่แมสนะคะ ใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ถึงจะป้องกันได้หมอว่างั้น ซึ่งการติดเชื้อวัณโรคจากมูลวัวนี้ไม่มีเฉพาะในประเทศไทยนะคะ มีในประเทศอเมริกาด้วย ซึ่งทดลองในห้องปฏิบัติการของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เขาก็ลองเอามูลวัวเนี่ยมาเทแล้วละอองละอองของมูลวัวนี่จะฟุ้งกระจายเลยในอากาศ ก็จะทำให้คนติดเชื้อได้ ซึ่งพี่ชาวสวนคนนี้ติดเชื้อวัณโรคเทียมถึงสามตัวค่ะ น่ากลัวมาก คุณหมอก็เลยให้ยารักษานะคะ ขณะนี้อาการก็ดีขึ้น แล้วคุณหมอก็ให้งดใช้ปุ๋ยมูลวัวไปก่อนค่ะ ก็นำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะคะ ให้ เอฟ ซี ระวังตัวในการใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เวลาเราเทปุ๋ยคอกเนี่ย เราก็ควรที่จะใส่แมสด้วย หรือว่าจะแก้ปัญหาก็มาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ใบหญ้าแทนก็แล้วกันนะคะ แม่มะลิซ้อนคิดว่ามูลสัตว์ทุกชนิดน่ะน่าจะมีเชื้อโรคปนมาด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเล น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช และมีสินค้ามีผักพื้นบ้านต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวก็จะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ